สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกุม ผู้ที่เกิดราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกุมนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกุมครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้ที่เกิดราศีกุมในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม อารมณ์ของชาวราศีกุมถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่าย เอาแต่ใจตัวเอง ค่อนข้างเหวี่ยงวีนนั่นเองนะครับ อาจจะด้วยสภาพแวดล้อมการงานต่างๆนะฮะหรือว่ามีความเครียดอะไรสักอย่างหนึ่ง จะทำให้ตัวท่านเองนั้นเป็นในลักษณะแบบนั้น หากผู้ที่เกิดราศีกุมต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก พยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับ ไม่เช่นนั้นจะเป็นปัญหาต่อการทำงานของท่านได้นั่นเอง บางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะไม่รู้ตัว แต่ว่าคนที่อยู่ทำงานใกล้ชิดด้วยเนี่ยนะครับ จะรู้สึกว่าอารมณ์ของท่านนั้นเปลี่ยนไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เช่นบางทีบางท่านนั้นอาจจะไม่เคยดูแลตัวเองมาก่อนเลย หรือว่านานมาแล้วนะครับที่ใส่ใจดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวการออกกำลังกาย หรือว่าการแต่งตัวในลักษณะแบบนี้ ตัวท่านเองนั้นจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ควบคุมเรื่องของอาหารการกินควบคุมเรื่องของน้ำหนักตัว การออกกำลังกายอย่างนี้ก็ได้ คือเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากขึ้น คุณผู้หญิงนั้นก็อาจจะเป็นคนที่รักสวยรักงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมนั้น ถ้าเป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิง ดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั้น จะถูกโฉลกมากๆ จะทำให้การงานด้านนี้ปังมากๆนั่นเองนะครับ บางท่านนั้นเปิดร้านเสริมสวยร้านต่อขนตาร้านทำเล็บต่างๆ นี่นะครับ กิจการด้านนี้จะดีมากๆนั่นเอง บางท่านนั้นขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมต่างๆ ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับ หรือว่าพวกแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า อะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิง ธุรกิจด้านนี้จะดีมากๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ คุณผู้ชายนั้นอาจจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่ง บุคลิกหน้าตาดีเข้ามาในชีวิต มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆ ในลักษณะของบ้านเล็กบ้านน้อยอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าคุณผู้หญิงชาวราศีกุมถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ มีคนมารักมาชอบมาจีบในช่วงนี้คบได้นะครับ แต่ขอให้ค่อยๆคบกันไปศึกษาดูใจกันไป เพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะไม่โสดจริง ระวังว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาได้ไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์นั้นอีกความหมายหนึ่งก็คือไพ่ดวงเมียน้อยนั่นเองนะครับ ชาวราศีกุมครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดี เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่10ไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกุมในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมค่อนข้างยุ่งนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการงานของท่านนั้นจะเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากๆ จะได้พบได้เจอกับคนจำนวนมากๆ มากหน้าหลายตาหลายเพศหลายวัยในลักษณะแบบนี้ บางทีบางท่านทำงานโรงงาน มีคนจำนวนเยอะๆ บางทีบางท่านนั้นทำงานอยู่ Head Office ซึ่งมีคนเยอะๆ คนที่ทำมาค้าขายต้องให้บริการลูกค้าต้องพบปะกับผู้คนจำนวนมากในลักษณะแบบนี้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากเนี่ยปัญหาจะเยอะนั่นเองนะครับ ฉะนั้นตัวท่านเองมักจะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าการงานของท่านนั้นค่อนข้างหนักเหนื่อยนั่นเองนะครับ แทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมต้องระมัดระวังหาเวลาพักผ่อนบ้าง ดูแลตัวเองบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นค่อนข้างเครียด ตัวท่านเองนั้นได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น มีอำนาจมีบริวารเพิ่มมากขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มาฟรีๆ มันต้องแลกมาด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งตัวท่านเองนั้นก็จะแลกมาด้วยความเครียด แลกมาด้วยเป้าอะไรต่างๆ พวกนี้นั่นเอง จะทำให้ตัวท่านเองนั้นมีแรงกดดันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าดวงการงานดี มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโอกาสที่จะร่วมงานกับทีมงานใหม่ ตัวท่านเองนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดี แต่ว่ากับลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เขาอาจจะเกรงกลัวต่ออำนาจบารมีของท่าน แต่ว่าลึกๆในใจแล้วไม่จริงใจ อาจจะมีการพูดลับหลังทำอะไรลับหลังในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมวิธีการแก้ไขก็คือว่าพยายามลงมาดูแลเอาใจใส่เขาบ้างแต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้นี่นะครับความหมายอีกด้านหนึ่งก็คือว่าเป็นดวงชะตาที่ทำบุญคนไม่ขึ้นช่วยเหลือคนอื่นนั้นได้แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเห็นบุญเห็นคุณเราแม้ว่าจะเป็นลูกน้องทีมงานบริวารของเราลงมาดูแลเอาใจใส่ขนาดไหนก็จะไม่ได้ใจเขานั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ผู้ที่เกิดราศีกุมเครียดนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับชีวิตได้ทำอะไรก็ตามแต่บอกได้เลยนะครับว่าทุกอย่างต้องเป๊ะแล้วก็ผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นมีแนวคิดมีสไตล์การใช้ชีวิตเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองหน่อยๆนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ Eight of Cups หรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกุมมีโอกาสที่จะได้รวมญาติเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งเฉลิมฉลองความสำเร็จหรือว่านานๆทีจะได้มีโอกาสรวมญาติพี่น้องนะครับผมมีการฉลองสังสรรค์หรือไม่ก็คือการรวมญาตินั้นน่ะมันมีหลายแบบนะครับการรวมญาติเพื่อเฉลิมฉลองหรือว่าเพื่องานบุญงานมงคลแต่ว่าการรวมญาติที่อาจจะมีญาติคนใดคนหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยหนักต้องไปดูแลหรือว่าต้องไปดูใจในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ Eight of Cups ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกุมบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้บ้านเช่นมีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหม่เป็นบ้านที่มีมูลค่าตั้งแต่1ล้านบาทไปจนถึง3ล้านบาทในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับอาจจะเป็นคอนโดเป็นทาวน์เฮาส์หรือว่าเป็นบ้านแฝดอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าผู้ที่เกิดราศีกุมบางท่านนั้นที่สร้างบ้านเสร็จหรือว่าซื้อบ้านเสร็จแล้วอาจจะกำลังทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ก็เลยมีการฉลองสังสรรค์เกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวัง จริงๆแล้วไพ่ใบนี้นี่นะครับก็บ่งบอกว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นหมดเคราะห์หมดโศกแล้วล่ะนะครับคือยกระดับชีวิตยกระดับทางด้านของความเป็นอยู่ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอุปสรรคแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเคราะห์ภัยอะไรยังมีอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะน้อยลงนั่นเองนะฮะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกุมดวงการงานของท่านเนี่ยจะทำให้ท่านนั้นมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับเช่นตัวท่านเองนั้นเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งเมื่อได้รับมอบหมายจากหัวหน้างานแล้วตัวท่านทำออกมาได้ดีผลงานเป็นที่ประจักษ์ก็จะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองตัวท่านเองนั้นก็จะมีชื่อเสียงในงานของท่านอย่างนี้เป็นต้นผู้ที่เกิดราศีกุมถ้าหากว่าเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงจริงๆแล้วตัวท่านเองนั้นก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักหลังเดือนตุลาคมนั้นอาจจะด้วยผลงานอะไรสักอย่างหนึ่งของท่านจนกลายเป็นกระแสคราวนี้แหละนะครับดวงการงานของท่านนั้นจะปังมากๆคิวงานแน่นเอียดอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ The Star ยังตีความหมายได้ว่า คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างทั้งหลาย รับเหมาก่อสร้างนะฮะอันนี้ดีสร้างบ้านสร้างอาคารพาณิชย์ หรือว่าสร้างตึกอะไรพวกนี้ถือว่าดีนะครับคนที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ขายเฟอร์นิเจอร์ก็ดี หรือไม่ก็คือคนที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกหญ้าออกแบบสวนจัดตกแต่งสวนนะฮะในลักษณะแบบนี้ก็ดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ The Star นั้นยังตีความหมายได้ว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกุมภ์บางท่านนั้น จะได้สร้างบ้านใหม่ หรือว่าบางทีจะเอาช่างมาซ่อมบ้านมา renovate บ้านนะครับมาต่อเติมบ้านอย่างนี้ก็ได้ บางทีบางท่านนั้นอาจจะซื้ออุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับบ้านเข้าบ้านนะครับหรือไม่บางทีบางท่านนั้น อาจจะให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับมาตัดหญ้าหรือว่ามาปรับภูมิทัศน์บ้านในลักษณะแบบนี้ก็ได้ นี่คือความหมายของไพ่ The Star อย่างที่ผมบอกว่าไพ่ The Star นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดี ด้านบวกกับผู้ที่เกิดราศีกุมภ์นั่นเองนะครับ แต่ว่ามีไพ่อยู่2ใบที่ผู้ที่เกิดราศีกุมภ์ต้องระมัดระวังไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3ก็คือไพ่8ดาบนั่นเองนะครับไพ่8ดาบหมายถึงความเครียดอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลอะไรสักอย่างหนึ่งในลักษณะแบบนี้หรือว่าเครียดเกี่ยวกับงานเพราะว่างานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งงานของท่านนั้นไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนมากๆอาจจะมีเรื่องมีราวทำให้ตัวท่านเองนั้นไม่สบายใจเครียดมากๆนั่นเองนะครับก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีกุมภ์พยายามปล่อยวางนะครับถ้าเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วอดีตก็คืออดีตแก้ไขไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนักให้อยู่กับปัจจุบันแก้ไขไปทีละเปาะนั่นเองนะครับหรือบางทีบางท่านผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากหน่อยนะครับบางทีได้ยินได้ฟังเรื่องใดมาเก็บมาคิดมาเครียดบางทีตัวท่านเองนั้นอาจจะเครียดฟรีก็ได้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่านก็ได้แต่ว่าจิตของท่านนั้นจะปรุงแต่งไปเองทำให้ตัวท่านเองค่อนข้างเครียดในลักษณะแบบนี้ก็ได้อย่างที่ผมบอกว่าต้องรู้จักปล่อยวางนั่นเองนะครับจึงจะมีความสุขครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่5นี่คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวนี่คือไพ่เคราะห์ใหญ่ไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผู้ที่เกิดราศีกุมงานค่อนข้างหนักงานค่อนข้างเยอะนี่นะครับบางทีอาจจะมีความเครียดสะสมด้วยในลักษณะแบบนี้ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นั่นเองนะครับหรือไม่โรคภัยอะไรที่มันเกิดขึ้นจากกรรมพันธุ์เช่นพวกความดันเบาหวานโรคอะไรที่มันรักษายากมะเร็งอะไรประมาณนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับไพ่ใบนี้บางทีผู้ที่เกิดราศีกุมอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือไม่บางทีอาจจะเกิดขึ้นกับญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่คนใกล้ตัวอย่างนี้เป็นต้นเจ็บไข้ได้ป่วยหนักอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Hangman ถ้าว่ารุนแรงมากๆก็หมายความว่าญาติผู้ใหญ่นั้นอาจจะจากเราไปแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นได้มีโอกาสทำบุญถือว่าเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์ก็แล้วกันนะครับทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนลองหาโอกาสนะครับทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าจะสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็ฝึกจิตนั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกุมกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่ Queen of Pentacles หรือว่าไพ่ราชินีถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั้นจะหาเงินได้เยอะมากขึ้นงานหนักเหนื่อยก็จริงนะครับแต่มันจะหนักเหนื่อยคุ้มค่านั่นเองนะฮะก็หมายความว่าจะมีเงินมีทรัพย์เข้ามาคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็หมายความว่าลูกค้าเยอะนั่นเองนะครับจนไม่มีเวลาพักผ่อนในลักษณะแบบนี้นั่นเองไพ่ใบนี้จึงหมายความว่าจะหาเงินได้เยอะมากขึ้นถ้าเป็นเรื่องการงานก็หมายความว่าจะเติบโตในหน้าที่การงานบางทีบางท่านมีการปรับตำแหน่งใหม่ปรับอัตราค่าจ้างใหม่ในลักษณะแบบนี้ตัวท่านเองนั้นจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ว่าคนที่ได้ไพ่ใบนี้ชาวราศีกุมนั้นเมื่อเวลามีเงินก้อนใหญ่เข้ามา มักที่จะมีค่าใช้จ่ายตามมาด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ใช้เงินมือเติบพอสมควรนั่นเองนะครับเช่นถ้าเป็นการซื้อของก็คืออาจจะซื้อของชิ้นใหญ่หรือไม่ก็คือซื้อของที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับยังไม่หมดนะฮะตัวท่านเองยังมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่4นี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่มากๆนั่นเองนะครับบางท่านนั้นมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการงานของท่านอยู่ๆก็มีลูกค้าเยอะมากๆหลายเท่าตัวอย่างที่ตัวท่านเองนั้นไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนอยู่ๆก็อาจจะมีออเดอร์ใหญ่มากๆในหลายรอบ10 ปีอย่างนี้เข้ามาหรือไม่ตัวท่านเองนั้นอาจจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างมหาศาลมากๆนั่นเองนะครับฉะนั้นไพ่ใบนี้อาจจะทำให้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมนั้นพลิกผันไปได้เลยนะครับถ้าเป็นเรื่องทางการเงินจากคนธรรมดาจากคนที่ติดขัดด้านการเงินการทองพอเข้ามาสู่ในช่วงของปากหลังเดือนตุลาคมนั้นดวงการเงินของท่านจะปังมากๆมีโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตพลิกชีวิตจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหม่กลายเป็นเศรษฐีใหญ่รวยมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีกุมครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกุมกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่8ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่6ไพ่8ถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นต้องห่างไกลกันอาจจะด้วยสาเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่ามีปัญหาด้านการงานไปติดต่องานต้องห่างกันสักพักหนึ่ง3วัน5วัน7วันอย่างนี้ก็ได้ไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงว่า คนที่เป็นโสดอาจจะยังโสดอยู่เลยนะครับผมในช่วงนี้อาจจะยังไม่มีใครที่ถูกใจ หรือว่าตัวท่านเองนั้น แม้จะมีบุคลิกดีหน้าตาดีการงานดีฐานะดี แต่ก็แปลกดีไม่มีคนเข้ามาในชีวิตเลยในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงอาภัพรักก็ได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าบางทีบางท่านนั้นเลิกรากับคนรักไปนานแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่เป็นโสด รู้สึกว่าเอ๊ะการอยู่เป็นโสดนี้มันก็ดีเหมือนกันแฮะ สบายใจดี ไม่มีใครมาวุ่นวายกับชีวิตอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่บางทีบางท่านนั้น ในช่วงนี้อาจจะไม่ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานการทำมาหากินมากกว่า ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นั่นก็คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ตามที่ผมได้พูดไปว่าคุณผู้ชายชาวราศีกุมนั้น เป็นคนที่มีเสน่ห์บุคลิกดี ตัวท่านเองนี่นะครับอาจจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่ง มีบุคลิกดีหน้าตาดีเข้ามาในชีวิต ยิ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีครอบครัวอยู่แล้วนี่ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ บางทีคนที่ท่านคบนั้น มันอาจจะยาวไปถึงขนาดที่ว่าเป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นบ้านเล็กบ้านน้อย ซุกซ่อนเอาไว้ ให้ระวังว่าครอบครัวจับได้จะมีปัญหา ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hanged Man หรือว่าไพ่คนห้อยหัว รุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีการเลิกราหย่าร้าง แยกกันอยู่ได้นั่นเองนะครับ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมต้องระมัดระวัง ส่วนคุณผู้หญิงชาวราศีกุมก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีพระจันทร์ อีกความหมายหนึ่งก็คือดวงเมียน้อยนั่นเอง คนที่มารักมาชอบมาจีบในช่วงนี้คบได้คุยได้นะครับ ขอให้ระยะเวลาเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่าด่วนตัดสินใจให้ระวังด้วยนะครับว่าเขาจะไม่โสดจริง จะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อย โลกใบที่ 2 ที่ 3 ของเขาได้นั่นเองนะครับ คุณผู้หญิงชาวราศีกุมครับ แต่ถ้าเป็นความรักเกี่ยวกับทางด้านของญาติพี่น้องไพ่ Eight of Cups นะฮะหรือว่าไพ่หนึ่งถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่9เนี่ยความรักในกลุ่มญาติพี่น้องนี่คือรักสมัครสมานสามัคคีกันดี มีโอกาสที่จะจัดงานฉลองสังสรรค์รื่นเริง หรือว่าได้มีการรวมญาติทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกุมด้วยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ